여러분 안녕하세요 วันนี้จะมาสอนภาษาเกาหลีจากประโยคในซีรีส์นะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่รับความนิยมมาก กระแสตอบรับของซีรีส์เรื่องนี้ก็ดีมากๆด้วยค่ะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนค่ะ เริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าประโยคแรก พูดว่าอะไรบ้างนะคะ
나 피한 거 아니라며. 너 울었어? 왜? 한서준 때문에?
ประโยคแรกพระเอกของเราพูดว่า นา พิฮานึนกอ อานีรามยอ นะคะ ซึ่งแปลว่า ไหนบอกว่าไม่ได้หลบหน้าฉันไง เรามาแปลตามตัวกันเลยนะคะ นา แปลว่าฉัน พีฮา พีฮามาจากรากศัพท์คำว่า พีฮาดะนะคะ แปลว่าหลีกเลี่ยง นึนกอ นึนกอเป็นไวยากรณ์ที่ย่อมาจากนึนกอดนะคะ ใช้เปลี่ยนคำกริยาให้เป็นคำนามนะคะ วิธีใช้ วิธีใช้ให้นำนึนกอดไปไว้หลังคำกริยานะคะ ถ้าคำกริยาลงท้ายด้วยรีอึน ให้ตัดรีอึนทิ้งก่อน แล้วค่อยเติมนึนกอดนะคะ อานีดา มาจากคำว่า อานีดะนะคะ แปลว่าไม่ใช่นะคะ ซึ่งประโยคนี้ก็บอก ก็แปลว่า ไหนบอกว่าไม่ได้หลบหน้าฉันไง ประมาณนี้นะคะ ไปดูประโยคที่สองกันเลยค่ะ
มาดูประโยคที่สองกันเลยนะคะ 너 울었어? 왜? 한서준 때문에 แปลว่า เธอร้องไห้ทำไมหรอ เป็นเพราะฮันโซจุนหรอ เรามาแปลตามตัวกันเลยนะคะ 너 너 แปลว่าเธอ 울 울 มาจากคำว่า 울다 แปลว่าร้องไห้นะคะ 왜 왜 ว่าทำไม ฮันโซจุน ฮันโซจุนเป็นคำนาม เป็นชื่อคนนะคะ 때문에 เป็นไวยากรณ์ เพราะว่าจุดๆๆนะคะ คำนี้ก็เลยแปลว่า เธอร้องไห้ทำไมหรอ เป็นเพราะฮันโซจุนหรอ ประมาณนี้นะคะ
นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกและเข้าใจกับการเรียนภาษาเกาหลีจากประโยคในซีรีส์นะคะ ขอขอบคุณค่ะ